สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Millionaire On Air นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายวงการค่ะ ดิฉันดรสุธีราศรีเดชโชติค่ะ
นัตตี้ธงชัยจันทเกตครับ
เป็นอะไรคะ แนะนำตัวเองตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ตื่นเต้นครับ
วันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเทปเนาะที่เราจะพาไปพูดคุยกับนักธุรกิจนะคะ ที่มากความสามารถค่ะจากบริษัท Joy and Coin Corporation
คอร์ปอเรชั่นครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ดีค่ะ
ทายกันหน่อยนะตี้
พี่สรุตแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับผมสรุตโคกเพาะนะครับ อยู่ธุรกิจจอยคอยมา 16 ปีนี้แหละฮะ ในตำแหน่งของ President Twin Network นะครับ ถือว่าสูงสุดนะครับ ก็เป็นผู้ที่อายุน้อยนะครับ รหัสร่วมก็คือคุณธนินิตโคกเพาะครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกับอายุน้อยร้อยล้านกันค่ะ พี่สรุตค่ะถามนิดนึงค่ะในปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างคะ
ต้องบอกว่าทุกอาชีพเนาะนะครับได้รับผลกระทบในธุรกิจเครือข่าย โดยเฉพาะจอยคอยเนี่ยเรียกว่าก็กระทบแต่ก็ไม่กระเทือนแล้วกันนะครับ อาชีพทุกอาชีพเนี่ยนะครับเวลาเราเจอวิกฤตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองหาโอกาสนะครับ ถ้าใครมองหาโอกาสก่อนและปรับตัวนะครับ ก็จะเป็นโอกาสมากมายสำหรับคนผู้นั้น แต่ทีนี้จะปรับตัวยังไงล่ะนะครับจอยคอยเนี่ยดร.ชัยหัตถ์ชริลหาเนี่ยนะครับท่านได้ออกแบบเครื่องมือไว้ตอบโจทย์วิกฤตนี้เลย ในเรื่องของระบบออนไลน์ที่มีระบบ e-wallet ที่มีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เราสามารถที่จะซื้อขายกันในระบบออนไลน์แบบ 100% เลยนะครับแล้วก็สื่อสารทางเฟซทางไลน์อันนี้เราก็เป็นโพสต์ปกติอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เราเนี่ยกับทีมงานที่เดินตามระบบนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือของบริษัทเนี่ยนะครับเรียกว่ายอดไม่ตกนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นแล้วก็ปีนี้ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วด้วย
ค่ะ
สวนกระแสกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าได้รับใบประกอบวิชาชีพธุรกิจขายตรงเป็นอย่างไรบ้างครับอันนี้
001 ต้องบอกว่าเป็นคนแรก
ต้องบอกว่ามีความภูมิใจนะครับว่าอาชีพที่เราทำเนี่ยก็ทุกๆอาชีพเนาะถ้าเกิดว่าเราไปถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากให้มันเป็นอาชีพที่เป็นที่ยอมรับของสังคมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยที่ผ่านมาตลอดเวลาหลายสิบปีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าประเทศไทยก็จะไม่มีในเรื่องของการการันตีว่าคนไหนเป็นมืออาชีพคนไหนเป็นมีมาตรฐานหรือไม่มีมาตรฐานต้องขอบคุณนะครับสคบนะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับรวมทั้งคุณวุฒิวิชาชีพนะครับองค์การมหาชนนะครับรวมทั้งมหาลัยราชมงคลนะครับธัญบุรีนะครับและที่สำคัญคือสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยและก็อีกหลายๆสมาคมส่วนผมเองกับคุณธัญนิตเนี่ยก็มีโอกาสได้เป็นคณะทำงานด้วยนะครับหลายปีกว่าจะคลอดออกมาเป็นมาตรฐานได้เนี่ยนะครับก็จะเห็นความร่วมมือของหลากหลายสมาคมหลากหลายหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนให้ความร่วมมือแล้วก็เสียสละเวลามาทำกันหลายปี
ค่ะ
กว่าจะเป็นมาตรฐานจนทุกวันนี้นะครับเวลาทำงานเนี่ยไปพบลูกค้าหรือคนไหนที่เขามองว่าไอ้ธุรกิจเราเนี่ยนะครับมีความมั่นคงไหมมีมาตรฐานไหมก็ให้เขาปักหมุดโปรพินไปที่คุณวิชาชีพเลยเขาก็จะเห็นเลยว่าเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนอยู่อะไรมีที่มาที่ไป นะครับก็มีใบเซอร์อยู่ในนั้นหมดเลยกลายเป็นว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงและตรวจสอบและมีมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือเราสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงหลังจากที่เราไปใช้คนที่เห็นว่าเรามีใบประกอบมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยก็คือสามารถสร้างความมั่นใจได้มากกว่าแต่ในอดีตไหมคะ
แน่นอนครับเพราะว่าคนที่เห็นเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบได้ว่าคนคนนี้มีการทำงานแบบไหนอย่างน้อยๆไอ้บัตรที่เราถืออยู่เนี่ยนะครับมันก็จะแสดงตัวตนให้เราเห็นว่าเรามีที่อยู่เราสามารถติดต่อได้หรือถ้าเกิดว่าเราทำผิดกฎก็จะถูกยึดบัตรแล้วก็สามารถที่จะตามตัวได้ไม่ยาก เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นการการันตีให้กับสังคม อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็หลายๆคนเนี่ยพอเห็นบัตรเราก็อยากจะทำอาชีพเราก็อยากจะไปสอบบ้างตอนนี้ก็รอรุ่น2
ค่ะ <laughs> ยากไหมคะ
ข้อสอบเนี่ยมันออกเหมือนกับถ้าคนทำงานจริงๆรู้เรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะสอบได้ไม่ยากแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องไปเรียนรู้กฎหมายมีข้ออะไรบ้างที่เป็นข้อบังคับอะไรบ้างที่เราไม่ควรที่จะไปพูดเกินจริงบ้างอะไรต่างๆพอตระหนักรู้เนี่ยนะครับเขาก็สามารถไปสอบได้ถ้าเราเรียนรู้ตรงนี้ ไม่ยากครับ
ค่ะ
คุณศรุตครับจุดแข็งของระบบออนไลน์ของ Joy and Coin นั้นมีอะไรบ้างครับ
จุดแข็งของระบบออนไลน์ใน Joy Coin ต้องเรียกว่าตอนนี้คือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เรียกว่า e-wallet ของเราที่เราใช้กันมาหลายปีแล้วนะครับแต่มาใช้กันมากๆเลยก็คือในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับหลายคนมาเริ่มมาถามแล้วว่าเราจะเอาเงินจากที่เป็นคอมมิชชั่นของบริษัทเนี่ยเราไม่อยากจับเงินสดนะขอเอาเงินคอมมิชชั่นของเราเนี่ยโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมสามารถทำได้และสามารถที่จะสมัครปุ๊บเนี่ยแล้วก็สามารถเปิด wallet ได้เลยไม่ต้องให้กระบวนการมันยืดยาวเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็เลยทำให้เรามีแนวคิดว่าลูกทีมเราหลายๆคนเนี่ยกำลังที่จะเอาเงินคอมมิชชั่นที่ได้เนี่ยนะครับเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
อืม
แล้วเขาก็ไปซื้อของแล้วของที่เราซื้อเนี่ยเป็นของตลาดทั่วไปอยู่แล้วอย่างเช่น
อืม ค่ะ
iMart ที่เรามีอยู่ก็คือช่องทางของเราช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ก็หลายร้อยสาขานะครับเจ้าของ
โอเค
iMart ก็จะมี e-wallet เพราะนั้นเราเอาเงินคอมมิชชั่นเข้าระบบกระเป๋าของเราเสร็จแล้วเราไปซื้อของใน iMart iMart ก็คีย์งานเสร็จก็เงินก็เข้าไปที่บริษัทมันก็จะหมุนเวียนอยู่โดยที่เราไม่ต้องจับเงินเลยอันนี้คือจุดแข็งของบริษัท
ค่ะ
Joy Coin ที่มีเครื่องมือตัวนี้ไว้แล้วก็เชื่อว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับน่าจะยังไม่มีบริษัทไหนที่เขาใช้ระบบแบบนี้อันนี้ก็คือความภูมิใจอย่างหนึ่ง
พอได้ค่าคอมมิชชั่นก็เข้า e-wallet แล้วก็สามารถซื้อของใช้ของทุกอย่างได้ก็สั่งซื้อแล้วก็ได้ PV ด้วย
ได้เพราะเรามีทุกอย่างอยู่แล้วครับเราแค่คีย์ในระบบเสร็จแล้วของมาส่งถึงหน้าบ้านหรือเราจะเดินเข้าไปที่
ครบวงจร
iMart และของที่
ค่ะ
iMart เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของที่ส่งมาจากคลังกลางเราก็ไปซื้อเหมือนกับเราไปซื้อตามห้างใหญ่ๆและตอนนี้เราก็ยังมีการเข้าร่วมคนละครึ่งกับภาครัฐได้ด้วยใน iMart
เข้าคนละครึ่งได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับบัตรประชารัฐก็สามารถไปเข้าร่วมไปซื้อของใน iMart ก็สามารถจะซื้อได้ ตรงนี้นี่คือเปิดรับได้หมดเลย ทุกครั้งที่เราซื้อใน iMart คะแนนก็จะถูกปันผลมาให้ทั้งผู้เจ้าประกอบการเอง แล้วก็ตัวผู้นำทุกคนจะได้ผลประโยชน์ร่วมกันหมดเลย
แล้วทำงานยังไงคะเนี่ยตอนนี้ที่เราจะทำให้ได้ยอดแล้วก็เพื่อที่จะให้การดำเนินธุรกิจเราดำเนินต่อไป
อย่างที่บอกว่าของเรามีเครื่องมือที่ตอบโจทย์ออนไลน์อยู่แล้วนะกลางคืนเนี่ยเราก็จะเปิด OPP ออนไลน์ ทุกคนที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆ อยู่ตามชุมชนต่างๆนะครับเขาก็จะมีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว เราก็ส่งลิงก์ให้เขาโหลดซูมไว้นะครับทุกวันจะนัดกันที่วัน 1 ทุ่มนะครับจนถึง 3 ทุ่มช่วงเวลาทุกๆวันเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของแพลตฟอร์มของธุรกิจ Joy Coin คุยกันในเรื่องของแรงบันดาลใจต่างๆ และสุดท้ายก็คือคุณค่าของธุรกิจเครือข่าย แล้วเราก็จะมีของรางวัลอยู่ข้างหลังนี่ก็คือ shelf จริงๆที่เราก็หยิบมาแจกหยิบมาแจกไอ้พวกนี้แหละครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเข้ามาแล้วได้เห็นคุณค่าว่าเราไหนๆก็เรามาฟังแล้วสุดท้ายก็ได้กิจกรรมกลับไปนะครับก็สนุกสนานกันไปก่อนนอนทุกๆวัน พอตอนเช้านะครับในทีมงานที่อยู่ในตามพื้นที่ต่างๆเขาก็จะตามเข้าไปคุยแต่ละบ้านแต่ละบ้านที่เขาสามารถเคลื่อนย้ายได้ที่ห่างกับเรา นะครับแล้วก็จะมีการส่งยอดคีย์งานใน
ค่ะ
wallet แล้วก็ส่งของไปที่บ้านนั้นๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยยอดที่โตขึ้นประมาณ 10% ก็มาจากตรงนี้แหละครับคือกลางคืนก็ทำงานได้กลางวันก็ทำงานได้
คุณสรุตมีแนวทางในการบริหารองค์กรไปสู่ความสำเร็จยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วผมเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับว่าเข้ามาเนี่ยต้องการความสำเร็จแบบไหนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีความอยากสำเร็จแบบเดียวกันหมดแต่ทำยังไงล่ะให้คนที่อยู่ในสังคมเนี่ยสำเร็จร่วมกันก็ได้แนวคิดจากท่านประธานที่ท่านสอนมาตลอดว่าเราต้องมี five level นะครับ five level นี่หมายความว่าฐานล่างสุดก็คือผู้บริโภคผู้บริโภคเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะไม่อยากทำธุรกิจแต่เขาอยากบริโภคในสินค้าที่ได้คุณภาพแล้วก็ได้โปรโมชั่นดีๆสำหรับเขาต่อมาเนี่ยจากผู้บริโภคไม่ได้อยากทำธุรกิจแต่ก็มีบางคนที่อยากจะเป็นนักขาย เขาก็จะ transform มาเป็นนักขาย
อืม
ทีนี้คนที่คัดกรองเป็นนักขายเนี่ยในทีมตัวเองเนี่ยผมก็จะมี Key Success อยู่นะครับก็จะมีคอร์สที่เป็นคอร์สนักขายมืออาชีพหรือที่เรียกว่า Selling Professional Course ก็คือ SPC ที่เรียกกันบ่อยๆทุกๆ3เดือนเนี่ยเราก็จะมีการจัดคอร์สแบบนี้เพื่อกลั่นกรองเพื่อคัดกรองจากผู้บริโภคมาเป็นนักขายทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเขาขายเก่งไม่เก่งเราก็จะมีโปรโมชั่น Prometric จากท่านประธาน นะครับว่าถ้าขายได้เขานี้นะมีซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งมีรายได้ 5,000 ต่อเดือนคุณก็มีความสามารถแล้วคุณไปเรียนต่อเราก็จะคัดกรองคนกลุ่มนี้เป็นนักสร้างองค์กร นะครับพอได้นักสร้างองค์กรเสร็จแล้วเลื่อนไปชั้นที่4ก็คือเราจะมีคอร์สที่เป็นการคัดกรองจากนักสร้างองค์กรให้เป็นผู้นำมืออาชีพเป็นเทรนเนอร์เป็นผู้บรรยายก็จะมีคอร์สอีกคอร์สก็เป็นเรียกว่าเป็นคอร์ส LPC เป็น Leader Professional Course สุดท้ายเราก็จะได้ผู้นำที่ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่เป็นผู้บริโภค เป็นนักขายเป็นนักสร้างองค์กรแล้วก็เป็นคนบรรยายและผู้นำคนนี้ก็จะเป็นผู้นำที่มืออาชีพกระบวนการเหล่านี้เนาะเป็น key success ที่คนไหนที่เดินเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายใน Joy Coin แล้วเนี่ยทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้หมดอันนี้คือแนวคิดว่าเราจะสร้างผู้นำให้แข็งแกร่งยังไงแล้วก็อนาคตนะครับมันจะมั่นคงและยั่งยืนยังไงนะครับ
ขอสรุปอีกที5เลเวลมีอะไรบ้างคะ
ชั้นบนสุดนะครับก็คือผู้นำรองลงมาคือผู้สอนนะครับผู้สอนก็คือในเทรนเนอร์เป็นคนบรรยายอะไรต่างๆลงมาอีกก็จะเป็นนักสร้างองค์กรนะครับแล้วก็จะเป็นนักขาย
ค่ะ ค่ะ
พอนักขายเนี่ยก็จะคลุกคลีอยู่กับผู้บริโภค นะครับเพราะนั้นเนี่ยสองชั้นเนี่ยจะเป็นฐานที่มั่นคงถ้ามีนักขายเยอะมีผู้บริโภคเยอะนั่นแหละคือความมั่นคงของผู้นำคนนั้น
ครับ
ชัดเจนเคลียร์สุดท้ายค่ะอยากให้พี่สุดฝากให้กำลังใจคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่ในยุคแบบนี้ค่ะ
ผมกับคุณธัญนิตเนี่ยนะครับก็ทำงานตรงนี้มา10กว่าปีเนี่ยนะครับกับธุรกิจ Joy Coin ผมเองเนี่ยกับคุณธัญนิตเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลยมาธุรกิจ Joy Coin แล้วก็ได้ฟังท่านประธานพูดแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ใช้เครื่องมือที่บริษัทมีใช้สินค้าคุณภาพที่บริษัทมีจนวันนี้เนี่ยก็มีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลานะครับสามารถไปท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะผมเองเนี่ยไปมามากกว่า80ครั้งทั่วโลกแต่ละปีเนี่ยท่านประธานก็จัดโปรโมชั่นมากมายนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ไปไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเงินให้ปีนี้ก็ยังไปไม่ได้ก็ยังเปลี่ยนเป็นเงินให้อีกนะครับถือว่าเป็นธุรกิจที่เข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะสำเร็จได้นะครับผมสองคนไม่เคยมีประสบการณ์ยังทำได้แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาในธุรกิจ Joy Coin เนี่ยเราจะมีระบบมีเครื่องมือที่จะช่วยคุณสำเร็จโดยไม่ยากนะครับวันนี้ก็ สินค้าตัวหนึ่งที่กำลังมาแรงเลยนะครับโคเคียว
โคเคียวอ๋อโอเค คุณสมบัติอะไรยังไงคะขายดีมากเลย
ตัวนี้คือแน่นอนครับบำรุงปอดผมเองก็ไปซื้อมาเพิ่มนะครับก็สต็อกเพิ่มมากินเพิ่มอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันเป็นบำรุงปอดโดยตรงนะครับก็เป็นสินค้าที่มาแรงในธุรกิจจอยคอย
ค่ะ ต้องบอกว่า Joy Coin นี่ครบเครื่องทั้งเรื่องของระบบแล้วก็สินค้าได้ค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วพี่ซูค่ะต้องขอขอบพระคุณสำหรับการสละเวลามาพูดคุยกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตกันนะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ นัตตี้เป็นไงบ้างคะฟังแล้วรู้สึกว่าครบเครื่องเลยเนาะ
ใช่ครับ
บริษัทจอยคอยต้องบอกเลยค่ะว่าพี่ซูเขาโชว์ให้เห็นเลยเนาะว่าในการทำธุรกิจขายตรงแบ่งเป็น5เลเวล
ครับ
นอกจากนี้นะคะระบบออนไลน์ของจอยคอยก็ครบเครื่องแต่
สามารถทำที่ไหนก็ได้
ใช่แล้วก็มี e-wallet เรียกว่าเป็นที่เดียว
ครับ
เนาะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะในเทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ